คุณวันวิสานะครับประเทศไทยตอนบนฝนยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับสำหรับทะเลอันดามันตอนบนก็มีคลื่นลมแรงช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งติดตามในพยากรณ์อากาศกับคุณธนวรรณ มิลินทสูตรครับ
สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณอ่าวตังเกียนะคะทำให้เกิดฝนตกหนักในบริเวณที่ใกล้ๆกับแนวร่องมรสุมนี้ค่ะ ประชาชนในช่วงนี้นะคะต้องระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักรวมไปถึงคลื่นลมแรงโดยเฉพาะในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนซึ่งในระยะนี้มีความสูงของคลื่น สองถึงสาม เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็กในทะเลอันดามันตอนบนนะคะระยะนี้ควรงดออกจากฝั่งค่ะสำหรับสภาพอากาศระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้บริเวณที่มีฝนตกหนักนั้นจะอยู่ที่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกรวมทั้งที่กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงนี้นะคะจะมีฝนร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะโดยบริเวณภาคอีสานนั้นจะเป็นบริเวณที่มีฝนมากที่สุดนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ถัดลงมาก็คือจะเป็นที่บริเวณภาคกลางและก็ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยระยะนี้จะเป็นบริเวณที่มีฝนน้อยที่สุดค่ะร้อยละสามสิบของพื้นที่โดยในบริเวณภาคเหนือนะคะในช่วงนี้จะมีเมฆมากกับมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่บริเวณตอนบนของภาครวมทั้งที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับยังมีฝนตกหนักโดยเฉพาะทางด้านฝั่งตะวันออกของภาครวมทั้งที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่ภาคกลางนะคะระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับยังมีฝนในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีรวมทั้งที่กรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะโดยฝนนั้นจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสสำหรับภาคตะวันออกระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับยังมีฝนตกหนักด้วยที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและก็ตราดค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสช่วงนี้ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั้นจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะปิดท้ายกันที่ภาคใต้ระยะนี้ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนด้วยนะคะในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตด้วยค่ะทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะส่วนบริเวณด้านฝั่งอันดามันนะคะในช่วงนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณตั้งแต่จังหวัดพังงานี้ขึ้นไปนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตนี้นะคะลงมาทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะวันนี้ขอทิ้งท้ายกันด้วยสภาพอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าประเทศไทยนั้นยังมีฝนตกชุกหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องไปจนถึงวันเสาร์นี้นะคะ รวมไปถึงคลื่นลมแรงขึ้นด้วยในบริเวณทะเลอันดามันโดยจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ สองถึงสี่ เมตรนะคะหลังจากนั้นในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันอังคารหน้าภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนั้นก็จะมีฝนลดน้อยลงค่ะเว้นแต่ทางด้านที่รับลมด้านฝั่งตะวันตกของประเทศและภาคตะวันออกซึ่งจะยังคงมีฝนหนาแน่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ